การออกแบบอาคารต้านทานแผ่นดินไหว มีข้อบังคับอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับผมผมกิติบุญแสงนะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นกรรมการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และก็อีกตำแหน่งหนึ่งผมเป็นผู้ชำนาญการพิเศษสาขาวิศวกรรมโยธาของสภาวิศวกรและก็เป็นเจ้าของบริษัทนะครับบริษัทอุมวาวซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับการออกแบบ โครงสร้างอาคารสูงครับ
โอเคครับ อยากจะให้พูดถึงเรื่องประเด็นของการออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหวที่เป็นไปตามกฎหมาย อยากให้แชร์ตรงนี้นิดนึง
นะครับตั้งแต่ปี สี่สิบ เลยเนี่ย ในประเทศไทยเราเนี่ยโดนบังคับไว้ให้ต้องออกแบบอาคารต้านแผ่นดินไหวหลังจากที่เรารู้ว่าเฮ้ยมันอนาคตจะมีเรื่องแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็เริ่มวิจัยเริ่มวิเคราะห์โดยทางกรมโยธาธิการและผังเมืองเนี่ยก็เริ่มทำการวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยฮะวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยตรวจวัดหาคลื่นเขาก็จะมีเครื่องมือประเภทที่ว่าแต่ละแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ที่ตรวจวัดแรงสั่นสะเทือนที่ได้รับผลกระทบนะครับพอเกิดแผ่นดินไหวที่ไหนในโลกนี้เนี่ยก็จะมีตัววัดซึ่งให้วัดรู้ว่าเฮ้ยตรงนี้มีความสั่นสะเทือนเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นในการพัฒนาของการวัดมาจนกระทั่งถึงปี ห้าสิบ เนี่ยก็มีการเปลี่ยนกฎกระทรวงใช่ไหมฮะก็มีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ กว่าจังหวัดจากเดิม สิบสองเนี่ยเพิ่มมาเป็น ยี่สิบ ใน ยี่สิบ นั้นเนี่ยเริ่มแบ่งเป็นพื้นที่แล้วหนึ่งเฝ้าระวังและบริเวณที่ผลกระทบปานกลางผลกระทบรุนแรงก็เลยเริ่มรู้แล้วว่าบริเวณไหนที่มีผลกระทบเยอะเขาก็เลยกำหนดเป็นโซนถึงได้ออกมาเป็นเป็นยี่สิบกว่าจังหวัดในช่วงนั้นแต่ถามว่าตั้งแต่ปี ห้าสิบ เป็นต้นมาเนี่ยก็วิศวกรส่วนใหญ่เนี่ยอ้างอิงมาตรฐานจากเมืองนอกอย่างเช่น ยู บี ซี อย่างเช่น เอ ไอ เอส ซี อะไรพวกนี้เอามาใช้ในการประกอบโดยที่เราไม่มีมาตรฐานของตัวเองในช่วงนั้นเราก็วิศวกรโครงสร้างอย่างผมอย่างหลายๆท่านเนี่ยก็จะไปใช้ โค้ดนะมาตรฐานของเมืองนอกมาเป็นเกณฑ์ในการช่วยช่วยดีไซน์นะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยจนทั้งปี หกสี่ ปี หกสี่ เนี่ยเรา cover ไปถึงกฎกระทรวง cover ถึง สี่สิบสาม จังหวัดกระทรวงนะครับฉบับปี หกสี่ นะฮะกำหนดให้มีการออกแบบเพื่อต้านทานหรือรับแรงผลกระทบจากแผ่นดินไหวทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกฎกระทรวงของปี หกสี่ เนี่ยมิได้บอกเลยว่าจะต้องคำนวณยังไงนะครับเพียงแต่บอกแค่ว่าพื้นที่บริเวณจำนวนจังหวัดจังหวัดไหนบ้างและอาคารประเภทอะไรบ้างนะครับโดยโดยกฎกระทรวงตัวนี้ก็บอกว่าถ้าจะคำนวณว่าคำนวณแล้วให้อาคารเกิดความแข็งแรงอยู่ได้ปลอดภัยอะไรเนี่ยก็มีประกาศมหาดไทยออกมาซึ่งประกาศมหาดไทยก็จะเป็นบอกโอ้ใช้สูตรนั้นสูตรนี้ใช้ค่านั้นค่านี้ก็จะอยู่ในในประกาศมหาดไทยเป็นการบ่งบอกวิธีการคำนวณต่างๆว่าเราต้องคำนวณยังไงเพื่อให้อาคารเกิดความแข็งแรงเพราะฉะนั้นวิศวกรผู้ออกแบบเองก็ต้องดูทั้งสองตัวนะฮะตัวแรกก็คือดูก่อนว่าอาคารของของเราที่เราออกแบบนี้อยู่บริเวณไหนแล้วก็มากำหนดวิธีการออกแบบต่างๆก็ตามตามประกาศมหาดไทยส่วนมาตรฐานทั้งสองสองเรื่องมาตรฐานเกี่ยวกับแผ่นดินไหวก็คือหมายเลข หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง ขีดหนึ่ง หนึ่งสามศูนย์สอง ปี หกสิบเอ็ด หนึ่งหกสอง เขาก็เริ่มมีแผนที่ความเสี่ยงเกิดขึ้นว่าโซนไหนที่เริ่มได้รับผลกระทบจริงๆจากอุปกรณ์ที่มีการติดตั้งจากการวิจัยจากการหาข้อมูลอะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยสามโซนนี้มันมีเงื่อนไขนิดหน่อย นะครับก็คือคำว่าโซนเฝ้าระวังเนี่ยวิศวกรไม่จำเป็นที่จะต้องคำนวณไม่ต้องคำนวณนะครับในโซนที่หนึ่งไม่ต้องไม่ต้องคำนวณนะหาความแข็งแรงของเสาเนื่องจากแรงของแผ่นดินไหวเลยแต่วิศวกรต้องปฏิบัติให้โครงสร้างอาคารเนี่ยมีความเหนียวตามจุดต่อซึ่งก็จะมีการบ่งบอกว่าเวลานั้นเนี่ยคุณจะต้องทำโครงสร้างเนี่ยบริเวณข้อต่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของของการวิบัติของโครงสร้างเนี่ยทำจุดต่อให้เกิดความเหนียวก็มีการเสริมเหล็กปลอกทีๆบริเวณโคนเสาบริเวณข้อต่อของคานบริเวณที่เป็นจุดต่อของโครงสร้างเนี่ยแหละครับเป็นการทำให้มันเหนียวแต่ถ้าโซนสองโซนสามต้องคำนวณหาหาแรงที่เกิดขึ้นในโครงสร้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหนึ่ง สอง สามต้องทำให้จุดต่อให้เหนียวก็สรุปง่ายๆนะครับก็คือเรามีกฎกระทรวงบังคับให้วิศวกรทุกท่านต้องออกแบบนะครับตามพื้นที่ตามประเภทอาคารเพราะฉะนั้นในกฎกระทรวงก็บังคับใช้ตอนนี้วิธีการคำนวณต่างๆก็ต้องเป็นไปตามประกาศมหาดไทยประกาศมหาดไทยก็จะเป็นการบอกว่าต้องคำนวณยังไงนะครับหนึ่ง สอง สามอะไรต่างๆนะครับมีค่าอัตราเร่งอะไรต่างๆวิธีการแยกประเภทอาคารก็อยู่ในประกาศมหาดไทยทีนี้มันก็จะมีมาตรฐานกับคู่มือปฏิบัติอันนี้สองอันนี้จริงๆแล้วมันก็คือตัวเดียวกับประกาศเพียงแต่ว่ามาตรฐานสองตัวนี้ เมื่อตอนที่ปีห้าสิบเรายังไม่มีอะไรใช้เราก็เลยใช้มาตรฐานตัวนี้มาจนกระทั่งมีประกาศ เท่านั้นเอง
แล้วอาคารในปัจจุบันมีความแข็งแรงความยืดหยุ่นยังไงบ้าง
คือคืออย่างนี้จากที่เราเราเกิดแผ่นดินไหวที่ผ่านมาเนี่ยนะเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยทางทางผมเองก็ก็อยู่ในคณะ ที่ไปช่วยกรุงเทพมหานครออกไปสำรวจความเสียหายโดยทั่วไปเราพบว่าอาคารเก่าเนี่ยไม่มีการเตรียมจอยให้เหนียวเพราะฉะนั้นผลกระทบที่เราเห็นก็คือโคนเสาดุ้งเหล็กวอลบริเวณโคนเนี่ยยุ่ยี่เสียสภาพซึ่งไอ้ตัวนี้แหละฮะถ้าอาคารที่ออกแบบได้ถูกต้องเป็นไปตามเงื่อนไขจัดความเหนียวที่ที่ที่จุดต่อของโครงสร้างที่ถูกต้องเนี่ยเราไม่พบเลยที่ผ่านมานะเราเราที่เราออกไปสำรวจเนี่ยเราพบแต่ความเสียหายของอาคารเดิมที่ไม่ได้เตรียมเหล็กปอกถี่ๆไว้ตามจอยที่ว่าที่ผมพูดที่ว่าเมื่อกี้นี้นะก็เกิดความเสียหายขึ้นมา สองสาม ที่ของอาคารเก่าซึ่งก็ต้องมีการปิดแล้วก็สำรวจเพื่อหาทาง รีแพร์กลับมาอะไรอย่างนี้
โอเคอยากอันนี้อยากจะให้อาจารย์นะครับพูดถึงโครงการของโคบรัชดาพระรามเก้านิดนึง
อ๋อครับผมจริงๆก็ก็ทางทาง
ครับผม
SC Asset ได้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 มอบหมายทางผมเนี่ยออกแบบโค้ฟพระรามเก้าอยู่แล้วก็อย่างที่เรียนในการออกแบบโค้ฟพระรามเก้าเนี่ยผมใช้ชุดอัตราเร่งชุดนี้แหละนะครับชุดชุดที่เราใช้เนี่ยในการออกแบบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องต้อง มั่นใจได้นะแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยแบบที่ที่ทางทางผมเนี่ยออกแล้วให้ทางหน้างานไปใช้งานในทุกวันนี้ที่กำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้ ทุกทุกคนก็ก็ได้ปฏิบัติตามมาตรฐานที่เราให้ไปอยู่แล้วนะฮะเรื่องจอยเรื่องต่างๆเนี่ยให้มาเรียบร้อยแล้วก็ข้อมูลที่ได้มาก็นิดหน่อยเองมันไม่มันไม่เยอะต้องเข้าใจว่าบางทีเวลาโครงสร้างสั่นไหวเนี่ยมีรอยแคกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏขึ้นนะอันนี้เป็นเรื่องของของวัสดุที่มันเปราะบางเนี่ยฮะแข็งแรงแต่เปราะบางอะไรพวกนี้มันก็ต้องเวลาตึกเขาสั่นไหวก็ต้องมีผลกระทบบ้าง นะซึ่งก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ก็มั่นใจได้และอีกอย่างหนึ่งก่อนหน้าที่ผมจะออกแบบให้โคบรัชดาเองเนี่ย SC Asset ก็มอบหมายผมทำตั้งหลายตึก <laughs> สิบกว่าตึกอยู่แล้วซึ่งสิบกว่าตึกที่ที่ทำมาแล้วก็ได้ทราบมาจากทางทาง เอส ซี ว่าส่งคนไปสำรวจแล้วเนี่ยปัญหาในเรื่องของของ structure ในเรื่องของความเสียหายเรื่องโครงสร้าง structure ที่ให้เกิดความไม่แข็งแรงเนี่ยไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นในโครงการที่ผมดูแลให้ SC Asset เนี่ยเราเราเราไม่พบนะอย่างที่ย้ำอ่ะก็คือเราเปิดมา แปดจุดสอง แล้วใกล้เคียงแล้วเรามีความรู้สึกว่าสั่นไหวกันเยอะแยะรุนแรงโครงสร้างเราก็ก็ไม่ไม่มีเพราะฉะนั้นต้องมั่นใจในในวิศวกรคนไทยไม่ใช่เฉพาะผมนะต้องหลายๆท่านเลยที่ที่ร่วมทำงานออกแบบโครงสร้างอาคารสูงในเมืองไทยเนี่ยเพราะทุกคนตระหนักดีอยู่แล้วว่าว่าต้องออกแบบตัวนี้นะโดนโดน cover ด้วยกฎหมายอยู่แล้วผมผมมั่นใจว่าวิศวกรทุกคนมีจรรยาบรรณอยู่แล้วเขาก็ก็ช่วยออกแบบในสิ่งที่ให้ผู้ใช้อาศัยอาคารปกติปลอดภัยอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับ
ก็สรุปได้ว่าอาคารทั้งหมดก็คือจะมีการทดสอบแล้วก็มีการคำนวณถึงการต้านแผ่นดินไหวอยู่แล้วตามกฎหมาย
อยู่แล้วตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต้องมั่นใจด้วยว่าชุดข้อมูลที่เราวิศวกรทุกท่านเอามาใช้เนี่ยค่าอัตราเร่งที่เราได้มาเนี่ยผมได้ข้อมูลมาจากท่านอาจารย์เป็นหนึ่งนะท่านท่านเป็น
ครับ
professor ของของด้านแผ่นดินไหวเนี่ยท่านบอกแล้วว่าชุดข้อมูลที่ท่านเอามาให้พวกเราใช้เนี่ยณปัจจุบันที่มันเกิดคราวนี้มันเป็นแค่หนึ่งในสามเองนะ
ก็หมายความว่าที่ออกแบบมาคือแรงกว่านี้ก็ยังเอาไหว
โอ้ ใช่ใช่ฮะตอนนี้คือคือท่านท่านบอกมาที่ผมฟังฟังข่าวเมื่อเมื่อวันก่อนที่ท่านบอกว่าเอ้ยชุดข้อมูลที่ให้พวกคุณไปเนี่ยมันเกิดแค่หนึ่งในสามเองเพราะฉะนั้นก็ก็ทุกคนก็ต้องสบายใจนะผมก็สบายใจว่าเฮ้ยอัตราเร่งที่ท่านให้มาโอ้ตอนนี้มันเกิดแค่แค่หนึ่งในสามเองผมก็โอเคผมก็ happy
ก็คิดว่าน่าจะได้ข้อมูลอะไรมาเยอะเลยนะครับก็ต้องขอบคุณคุณกิติมากๆนะครับผมที่มาแชร์ข้อมูลในวันนี้นะครับ
ครับผมยินดีครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม